สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ เมื่อคืนฝนตกชุกมากนะคะ วันนี้ เรามาเก็บ ถั่วฝักยาวค่ะ <laughs> ขออภัยพูดผิดนะคะ เกือบจะบอกว่ามะเขือแล้วนะ วันนี้มาเก็บถั่วฝักยาวค่ะ ผลผลิตก็ยังไม่ได้เยอะมากนะคะ มันเป็นแบบ ช่วงเริ่มต้นเนาะแต่มีแค่แปลงเดียวนะคะ เนี่ยแปลงที่แม่กำลังเก็บอยู่นี้นะ มีถั่วฝักยาว1แปลงค่ะ เขาก็กำลังติดดอกออกผลนะคะ ทีนี้บรรยากาศหลังฝนตกชุ่มชื่นมากนะคะ ดูสดชื่นมากๆ ชุ่มฉ่ำมากค่ะทุกคน เดินเข้าสวนแล้วก็ สดชื่นค่ะ เนี่ยค่ะ แม่กำลังเก็บถั่วฝักยาวค่ะ บางฝักมันก็มีพวกไรดำไรแดงเกาะอยู่นะคะ แต่ว่าเราไปล้างออกค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฝักอวบๆอ้วนๆเลยนะคะทุกคน นี่แม่เลยไปแล้วนะนั่นไง ตรงนี้ ใบไม้มันบังอยู่ นั่นแหละ <coughs> หมดหรือยัง
เดี๋ยวไปข้างหลัง
ไปดูด้านหลังว่า นี่ไง ด้านหลัง เดินไปด้านหลังเลย ด้านล่างไม่มีแล้วแม่ดูยัง
ดูแล้ว
บางทีเขาจะแบบชอบซ่อนอยู่ใต้ใบค่ะทุกคน เราก็ต้องเปิดใบดู นี่ไง นี่แม่อยู่ตรงดินนี่แม่
เอามา
เดี๋ยวเด็ด มันพอเก็บยังอะ
พอเก็บแล้ว แก่แล้ว
อันนี้มันเล็ก
ใส่มา
ใส่ตะกร้าไปแล้ว บางฝักเขาก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ คือช่วงหน้าฝนมันไม่ได้งามมากนะทุกคน ช่วงหน้าฝนน่ะ
เราแพ้คุณ
มันน้ำมันเยอะเกินไปอะค่ะ อันนี้ได้ยังแม่ดูนี่แม่
ไหน
ยังผอมอยู่เนาะ ยังเล็กอยู่
ได้แล้วได้เอามา
ได้เหรอ เอาไปเลยเหรอ อ่ะ เก็บก็เก็บค่ะ อ่ะแม่ คือช่วงหน้าฝนน่ะ บางคนก็จะเข้าใจว่าหน้าฝนน่าจะได้ผลผลิตดี แต่ปรากฏว่าถ้าฝนมันเยอะเกินไปนะทุกคน มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ผลผลิตดีนะคะ เพราะว่าโดนฝนเยอะนะคะ น้ำเยอะเกินไปพืชก็ไม่ได้ชอบค่ะ แต่อย่างน้อยตอนนี้นะคะ เห็นพัฒนาการของต้นถั่วฝักยาวเขาเลื้อยไป งามเลยทีเดียวนะคะ ใบจากที่มีปัญหาเยอะๆตอนนี้ก็คือปัญหาน้อยลงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ใบจะโดนแบบหนอน กัดนะคะแมลงเจาะนะเพียบเลยแบบนี้นะคะ จะเยอะมากๆ ตอนนี้ใบใหม่ที่แตกออกมาก็โอเค ดูดีขึ้นนะคะ ถ้าใบเขาแข็งแรงต้นเขาแข็งแรงนะทุกคนเขาก็ให้ผลผลิตได้เรื่อยๆเลยค่ะ แต่ต่ายเองนะไม่มั่นใจช่วงนี้ค่ะว่าต้นถั่วฝักยาวเขาจะให้ผลผลิตเรานานไหมสำหรับชุดนี้เนาะเพราะว่าโดนฝนไปเยอะเลยทีเดียวค่ะแม่อันนี้ได้ไหม หรือว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เนาะอันนี้ยังผอมอยู่เอาไม่ได้ไม่ได้ ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวรอให้เขาอวบอ้วนกว่านี้ก่อนนะคะ คือชุดนี้อย่างที่บอกไปว่าไม่มั่นใจค่ะ ว่า รอบนี้จะได้ผลผลิตเยอะหรือเปล่า เพราะว่าเขาโดนฝนเยอะเลยค่ะ โดนฝนเยอะเลย ฝนตกมาแบบทุกวันเลยช่วงนี้นะ ไม่แน่ใจว่าพายุเข้าหรืออะไรนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็กำลังออกดอกนะทุกคนนี่ค่ะ ส่วนทางนั้นนะคะ แม่ก็กำลังเก็บมะเขือเปราะนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังมีผลผลิตให้เราได้เก็บนะทุกคนมะเขือเปราะค่ะ ปลูกไว้เลยนะคะ หลายๆต้นนะ สุดท้ายพอเราเก็บผลผลิตเราก็ได้พอกินนะทุกคน เก็บผักกินเองนะคะ มีอะไรก็กินไป ได้ถั่วฝักยาวเอาไปตำเอาไปผัด หรือเอาไปใส่ ในปลานึ่งก็ได้นะคะ นึ่งปลาแล้วก็เอาถั่วฝักยาวไปนึ่งด้วยกินกับ น้ำพริกแจ่วนะคะ ก็อร่อย เนี่ยค่ะ พอฝนตกแล้วบริเวณของสวนก็จะแฉะแบบนี้ค่ะ เนี่ยมันก็จะแบบทำงานลำบากหน่อยนะคะ ก็จะเฉอะแฉะเลย แม่เข้าไปเก็บมะเขือเปราะตรงนั้นอีกนิดหน่อยนะคะ ต้นมะละกอโดนน้ำก็โอ้โห มะละกอไม่ได้ชอบความแฉะนะคะ ไม่ได้ชอบน้ำเยอะนะ ก็ทำให้เขาเหี่ยวเฉาไปเหมือนกันค่ะทุกคน นี่แหละค่ะผลผลิตที่เราได้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวถ่ายตะกร้าให้ดูก่อนสิ่งที่เราเก็บนะคะ ถั่วฝักยาวยังไม่ได้เยอะมากยังไม่ได้เต็มตะกร้านะคะ แต่มีแค่แปลงเดียวค่ะ เดี๋ยวรอให้ฝนเขาหยุด มากกว่านี้ก่อนนะคะ แต่ก็จะทยอยปลูกเพิ่มค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ